แล้วก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับทางคณะนะครับทีม production ทั้งท่านผู้กำกับทั้งผู้จัดการต่างๆ แล้วก็ทั้งนักแสดงนะครับที่ได้เลือกเมืองพัทยาเนี่ยในการที่จะทำหนังฟอร์มยักษ์ขนาดนี้นะครับแล้วก็หวังว่าหนังเรื่องนี้จะได้ถ่ายทอดในเรื่องของ ภาพวิวทิวทัศน์นะครับส่วนเรื่องเนื้อหาเนี่ยก็อย่างที่คุณปีเตอร์ว่าแล้วมันก็เป็นภาพยนตร์ แต่อย่างน้อยเนี่ยได้เห็นความสวยงามของเมืองพัทยาเห็นแง่มุมต่างๆ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเมืองพัทยาเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญและโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยเมื่อหนังเนี่ยมีสคริปต์ที่ดีเนี่ยมีดาราที่สนใจมาแสดงจำนวนมากอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้หนังประสบความสำเร็จโดยเฉพาะยิ่งไม่ใช่ในเมืองไทยอย่างเดียว ที่วาดหวังว่าจะไปในสู่ทีม World Festival อย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้คนทั้งโลกเนี่ยได้เห็นนะครับในส่วนของภาพวิวทิวทัศน์ของเมืองพัทยา แล้วก็หวังว่าจะได้กลับมาได้มาเห็นเมืองพัทยา ด้วยตัวเองอีกครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของเมืองพัทยาเองก็ยินดีสนับสนุนนะครับและให้การต้อนรับทีมงานทั้งหมดนะครับที่จะได้มาถ่ายทำหนังในเมืองพัทยานะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหนังเรื่องนี้จะประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้ทุกคนได้เห็นเมืองพัทยาในความสวยงามที่แท้จริงว่าเราเนี่ยเป็น variety of city มีหลากหลายนะครับไม่ว่าแง่มุมในเรื่องของครอบครัวก็ดี ในเรื่องของสีสันเรื่องความบันเทิงก็ดีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งพวกเราก็ ในฐานะของพัทยาก็รอติดตามชมหนังเรื่องนี้
อยากให้ท่านนายกพูดถึงการฝากถึงหนังเรื่องนี้แล้วก็ถึงเมืองพัทยาที่ตอนนี้กลับมาเปิดอย่างเต็มรูปแบบแล้ว
อะไรเนี่ย
พัทยากลับมาเปิดเต็ม
ครับ
อีกทีหนึ่งค่ะย้ำอีกทีหนึ่งเมืองพัทยาที่เราได้เปิดกลับมาเปิดเต็มรูปแบบแล้วอะค่ะ
ก็ ครับก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยหลังจากที่รัฐบาลมีการคลายล็อกในเรื่อง Thailand Pass ต่างๆเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับพัทยาเนี่ยกลับมาเปิดอย่างเต็มรูปแบบแล้ว เราเนี่ยเคยมีนักท่องเที่ยวประมาณ 18 ล้านคนก่อนโควิด เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยชาวต่างประเทศ 10 ล้าน ชาวไทย 8 ล้านคนเนี่ยแต่วันนี้นะครับณวันนี้ตั้งแต่เปิดประเทศมาหรือแม้กระทั่งย้อนกลับไปตั้งแต่มกราคมจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยเกือบ 7 ล้านคนแล้วนะครับพอๆกับ 8 ล้านคนเมื่อปีก่อนโควิด แต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอาจจะยังน้อยอยู่นะครับก็หวังว่าทุกๆอย่างเนี่ยเมื่อคลี่คลายไปแล้วเนี่ยเราจะต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้มากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้เองเนี่ยสถานประกอบการห้างร้านต่างๆเนี่ยมีความพร้อมในการรองรับนะครับนักท่องเที่ยวจำนวนมากอยู่แล้ว และเราก็เองก็พยายามที่จะจัดกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องอย่างที่ได้บอกไปเรามีปฏิทินการท่องเที่ยวเนี่ยที่เราจัดเองเราจัดร่วมกับเอกชนนะครับอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นภายในเดือนนี้นะครับก็เพิ่งจัดงานในลอยกระทงไปนะครับเราก็จะมีงาน ที่ได้1 ใน 3ของเทศกาลดีเด่นเอเชีย คือเทศกาลพลุนานาชาติจะจัดวันที่ 25 26 ก็เรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็จะมีงานเขาดาวในช่วงปลายปีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยวันเนี้ยเมื่อทีมถ่ายทำเนี่ยมาอยู่กับเราเนี่ยตลอดทั้งช่วงเดือนในช่วงเดือนนี้เดือนธันวาคมเนี่ยผมก็เห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะได้มามีโอกาสท่องเที่ยวโดยบังเอิญอาจจะมาพบกับนักแสดงที่ถือว่าเป็นนักแสดงที่เป็นระดับ ประเทศของเมืองไทยนะครับดังนั้นก็จะทุกอย่างก็จะส่งเสริมกันไปหมดนะครับ
ไว้